แฮ่สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ เราหยุดเรียนนะ เราก็จะไปออกไปแล้ว <laughs> นัดแม่กับน้องไว้ที่สถานี
สเตส
ที่ไหนนะ สเตฟานผัด
เตฟานพลัส
<laughs>
ที่นั่นจะมี Stephansdom นะครับเป็นเซนต์สเตฟาน เป็นโบสถ์เซนต์สเตฟานที่ก่อตั้งมาตั้งแต่สร้างตั้งแต่ปีหนึ่งพันสองร้อยกี่ปีที่แล้ว
หกพันสองร้อยตอนนี้ปีแต่สวยมากเลยนะทุกคน
แปดร้อยปี
แต่เรายังไม่ได้เคยเข้าไปข้างในนะ แม่บอกว่าเข้าไปฟรี
เราจะลองเข้าไปข้างในดูนะ
นี่จะลองเข้าไปกัน
เดินแค่ข้างนอก เห็นคาสิโน ก็เลยเดินวนๆแถวนั้นนะครับ
เออคาสิโนเขาเราเข้าไปเขาให้ลงทะเบียนก่อนนะ แต่ว่าวันนั้นลืมเอาพาสปอร์ตไป ก็เลยไม่ได้เข้าไปแซมแลม <laughs> ยังไม่ได้แบบไปสอดส่องดู
แค่อยากเข้าไปเฉยๆคงไม่เล่นหรอกนะครับ
เพราะว่าเริ่มต้นมันน่าจะแพงมากนะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าเริ่มต้นเท่าไหร่
ถ้าอยากไปเล่นคาสิโนไปเล่นปอยเปตอะดีสุด
ตาละเท่าไหร่นะ
ตาละร้อย ตาละร้อยนั่งเล่นอยู่แล้วทั้งคืน
<laughs> ก็ได้น้อยไงถ้าได้เห็นไหมตอนไปสิงคโปร์อะตาละยี่สิบห้าเหรียญสิงคโปร์ใช่ไหมก็ได้มาแบบหมื่นสี่หมื่นห้า ไปปล่อยเปได้ที่ราชสมบัติ
เอามา มันโชคดี
ถ้าเสียก็เสียเยอะ
เสียก็เสียเยอะ นั่นแหละ ตอนนี้ก็กำลังเดิน เดินไปตามถนนหนทางบ้านเมืองเขานะฮะ ไปขึ้นอูบาน เดินประมาณแปดร้อยเมตรได้
อืมเดินไม่ถึงสิบนาทีนะ
อืม
อืมเขาจับเวลาประมาณเดินประมาณห้านาทีหกนาที
ถ้ามัน
จะถึงแล้วอยู่ข้างหน้า
มันก้าวไว
คือแต่เขาเดินไว เขาเป็นคนเดินไวนะขายาว
ทีนี้ต้องมองซ้ายมองขวา ต้องมองซ้ายก่อน
ต้องสลับกัน กับบ้านเรา
มองซ้ายก่อนแล้วค่อยมองขวานะครับ ก่อนจะข้ามถนนเนาะ นี่ มองขวาแล้วก็ไป เห็นแอดมิรัลนี่น่าจะเป็นที่ให้พนันบอลอย่างถูกกฎหมายนะ ที่เราเห็นเนี่ย
มีรูปนักบอลด้วย
รูปนักบอลน่าจะพนันบอลแหละ แต่บ้านเขามันถูกกฎหมายฮะ
เอ้า อ๋อมีรูปเทนนิสด้วยอ่ะมีพนันเทนนิสด้วยเหรอ
ใช่ตัว
เป็นฟิตเนสหรือเปล่า ไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่ ฟิตเนสก็ต้องเขียนไว้ว่าฟิตเนสสตูดิโอดิ
เออ จริงด้วย
อันนี้มันไม่บอกอะไรแสดงว่าไม่อยากไม่อยากให้รู้
<laughs>
ไม่อยากให้เด็กรู้ไง
เออ ไม่อยากให้เด็กรู้
มีแต่ผู้ใหญ่ที่รู้
<laughs> โอ้ย
เดินมานี่มี ร้านโซมาเลียด้วยนะแต่ยังไม่เคยเข้าไปนะ นัวกอกอ ชื่อร้าน
ซูเปอร์มาร์เก็ตเออโซมาลีโซมาเลีย
โซมาเลีย
นี่มีร้าน
แล้วก็มีร้านขายเฟอร์นิเจอร์หรือเปล่า
นั่นก็
ขายเฟอร์นิเจอร์ built-in
เออจริงด้วย
แล้วก็อยู่นั่นจะมี restaurant มีร้านอาหารชื่อหำยำนะครับ <laughs> ยังไม่เคยเข้าไปนะทุกคน ที่เราอยู่มันเป็นเขตสิบนะครับ มันก็จะมีผู้อพยพเยอะหน่อยนะ เมื่อเทียบกับเขตอื่น แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ดู
อันตราย
อันตรายอะไรนะครับ มันแค่ มันก็แค่แบบคนต่างชาติเยอะ แต่ว่ามันไม่ได้อันตราย ส่วนมากเขามาจากตุรกีกันเนาะ
อืม แถบเราอยู่แต่ตุรกี
อืมตุรกี
เราก็เป็นหนึ่งในนั้น <laughs> เป็นต่างด้าวเหมือนกัน Ausland
นี่เดินไปเดินมาจะถึงสถานีแล้ว
แป๊บเดียว
บ้านเมืองเขาเป็นระเบียบมากๆนะ
รถรถก็ไม่ติดเหมือนกรุงเทพ ไม่มี พี เอ็ม ด้วย
อยู่นี่ทำไมคน ไม่ค่อยขับรถหรืออะไร คนน้อย
เนาะ
คนหรือคนมันน้อย
ประชากรเหมือนจะน้อยกว่าอยู่กรุงเทพมั้ง เพราะว่าเราต้องลองไปลองเปิดดู
อืม
เหมือนแบบรถก็ไม่ติดนะทุกคน ตามท้องถนนก็คือคนไม่ขับรถกันนะ
อืม
อืม
แต่ว่า
แล้วก็ไม่มี พี เอ็ม ด้วยสำคัญ
อืม ไม่มี พี เอ็ม สองจุดห้า
เลิกสั่งน้ำมูกเป็นเลือดแล้ว มาอยู่นี่ได้สองอาทิตย์
หนี พี เอ็ม แต่มาเจออากาศหลักเดียวแทนนะครับ
เออแต่มาหนาวแทน
ศูนย์องศาหนึ่งองศา
มีพี เอ็ม แล้วก็เดินข้ามถนนแบบไม่ต้องมองทางนะทุกคน
นี่
เพราะว่ารถเขาจะจอดให้เรา
นี่ร้านฮอปเปอร์ น่าจะเป็นเครือของบริษัทเยอรมันนะฮะ เป็น ถ้าเยอรมันน่าจะเรียกว่า Audi มั้ง เพราะว่าสัญลักษณ์เดียวกัน
อืม
ก็มาซื้อของที่นี่ได้
แต่ว่าไอเนี้ยถูกกว่าที่ Lidl
อืม
ที่เราไปบ่อยๆ
Lidl จะถูกกว่าครับ
แล้วมันอยู่ใกล้บ้านเราด้วยไง Lidl คนที่นี่จะต้องใช้รถเข็นแบบนี้
อืม
<laughs> ไว้ใส่อาหาร เวลาซื้อของเงี้ยจะได้ไม่ต้องแบก
ใช่ จะได้เดินถือนะ ไปเจอกันที่ Stephansdom อืม อืม
สวัสดีทุกคน ตอนนี้เรามาถึง Stephansplatz แล้วนะ แต่ว่าคนเยอะมากนะ นักท่องเที่ยวเยอะไง ตอนนั้นที่เรามาวันธรรมดาที่เราเลิกเรียนแล้วเดินมา คนไม่เยอะขนาดนี้ แต่พอเป็นเสาร์อาทิตย์เขาก็แบบ
อืม
ออกมาเที่ยวกัน เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน หรือว่ามันคนเยอะอยู่แล้ววะ ตรงเนี้ย
อืม
เหมือนในแฮร์รี่พอตเตอร์เลย
โอ้ คนอย่างเยอะ อืม แบบใหญ่ อืม
เขามีให้ไหว้
ว้าว อย่างใหญ่อ่ะ
สวยมากด้วย แบบสวย
เขามีจุดเทียนอะไรด้วย
เทียน
อ๋อ อันนี้คือทางจ่ายตังค์นะครับ เจ็ดยูโร จ่ายแล้วขึ้นไปได้ ดู อ๋อ ตรงนี้มีรั้วนะครับ
อ่า แต่ถ้าถ้า
ทำ แต่ทำไมมีคนเข้าไปได้ครับ
เขาเพราะว่าเสียสามยูโรไง
ก็จ่ายเงินไง
อ๋อ
ตรงนั้นเข้าไปที่ล่ะ แล้วเราก็จะได้เห็นอิหยังไกลๆอะนะแล้วก็จะได้ถ่ายรูปแกะสลักต่างๆจะมี Geschichte นะ
อ๋อ ที่เหลือนี่คือ ที่เหลือนี่คือสายฟรี
เออที่มายืนตาตาแต๊ะนี่คือฟรีนะทุกคน เดินเดินออกกันแบบเยอะๆเนี่ย ไม่ยอมจ่ายสามยูโร
อืม
โอ้สามยูโรก็ไม่แพงเท่าไหร่นะไม่ใช่เจ็ดยูโรบ่
แม่นแม่นสามยูโรอยู่บ่ล่ะฮะ เจ็ดยูโรต้องขึ้นไปข้างบนหลังคา
อ๋อ
อ๋อ
แต่ถ้าสามยูโรน่าจะสาม ถ้าไปเดินตรงนั้นนะ
มีถ่ายรูปให้หน่อยเร็วไม่มีคนพอดีเลย
อืม มีทางลงไปคาตาคอมนะครับทุกคน ค่าเข้า เจ็ดยูโรนะฮะ ก็คือเดินลงไปข้างล่างนะครับ คาตาคอมคือที่เก็บกระดูกนะครับ สมัยก่อนดูว่าเขาเปิดได้หรือเปล่า นักท่องเที่ยวลงเข้าไปแล้วนะฮะ เปิดไม่ได้ สงสัยวันนี้ไม่เปิด อื้อหือ ดูแล้วข้างล่างคืออะไร
คืออะไร
คือที่เก็บกระดูก
อ๋อเก็บกระดูกใคร
เนี่ยนี่ไงเขาเขียนคาตาคอม ค่าเข้า เจ็ดยูโร แต่ไม่รู้จ่ายตรงไหน มีคนพยายามไปเปิดใช่ไหม ขึ้นมาแล้วนะ
อ๋อ
มีคนพยายามไปเปิด แต่ว่าเปิดไม่ได้
<laughs> ค่าเข้าเจ็ดยูโรเขาคงไม่เปิดหรอก
ค่า ค่าเข้าไปดูกระกระดูก
กระดูก
คนตายผีหลอก ผีหลอกไหม
ผีหลอกผีหลอก
อยู่นี่มีผีไหม
ยังไม่เจอผีเลย
มีผีอยู่เหรอ
อยู่ <laughs> อยู่นี่มันไม่มีผีเหมือนบ้านเรา
อืม
<laughs> เฮ้
มันมันสิ้นสุดเขตอำนาจเหรอ
เหรอ
ของผีบ้านเรา
ผีบ้านเรามาไม่ได้มีแต่ผีฝรั่งค่ะค่ะ
อืม
ผีฝรั่งจะหลอกคนเอเชียป่ะ <laughs>
ที่จะหลอก ที่จะพูดกันรู้เรื่อง
พูดกันไม่รู้เรื่อง
มันค่าก่อสร้างกี่บาทเนี่ย
โอ้มันหลายพันปีแล้วที่รักอาจจะใช้เพียง
น่าจะพันล้านใช่ไหม
หนึ่งยูโร
โอ้ย ถ้าตีเป็นเงินสมัยนี้น่าจะพันล้านบาทไหม หรือร้อยล้าน หรือห้าร้อยล้านอะไรเงี้ย
แม่เขา วันนี้ไงบริจาคหนึ่งยูโรก็ได้
อ๋อ
เขาที
บริจาค
หนึ่งยูโร
จะจุดเทียนบอกปะที่ล่ะ
ไปจุดเทียน
ไอ้น้องจุดบ่
เป็นระบบเชื่อใจเหรอ หยอดลง
เชื่อใจบริจาคคนละหนึ่งยูโร
อ๋อ บริจาคลงนี่นะครับ แล้วก็หยิบเทียน
ถ่ายรูปกัน
มันจุดเทียน
ครับ
ต้องสาธุด้วยเหรอ <laughs>
ขอบอกกันอยู่วัดไทย
สา สาธุด้วยเหรอ
จะพูดอะไรก็ต้องสาธุ
สาธุด้วย ไม่บอกวัดรักษา มันเลยหวานเขาวัดไทย
<laughs> นะโมตัสสะด้วยเหรอ
เหรอ มาอยู่นี่นี่ตอนไหนวะ
เอาไปยันเอง
อ๋อนี่คืออะไรอ่ะ ร้านค้า
อืมมีร้านขายของเข้าไปดูปะ
เขาห้ามถ่ายรูป ถ่ายข้างใน ถ่ายข้างนอกนี่แหละ
มีแค่นี้แหละ
อืม
อุ้ยเขามีเทียนแบบนี้ด้วยพี่หนู เขามีวางเทียนแบบนี้ด้วย
อ๋อ มีเทียน
หนึ่งยูโรเท่ากัน
อันนี้คือการอันนี้ก็เหมือนและแล้วแล้วแล้วแต่คนจะบริจาคแล้วก็
มีเทียนแบบนี้แล้ว
อืม
หยอดลงไป
อ๋อ
หยอดลงไปนะครับ หนึ่งยูโร เงียบ เราก็หยิบ
อ่า
แล้วก็หยิบแล้วก็
หยิบอันไหนอันนี้เหรอ
หยิบอันไหนก็ได้เออ
อ่ะเขาถ่ายให้ไหม
อืม
แล้วก็จับไส้ขึ้นมา
นะ
อืม
แล้วก็ต่อ
อืม
อือ
แล้วก็แงะขึ้นมานะครับ
เงียบ
แล้วก็จุด
อ้าว ขอพรด้วยระหว่างจุดก็ขอพร
อ้าว ขอพร ต้องพนมมือด้วยเหรอ
ขอพรพนมมือ แล้วแต่
พนมมือด้วยเหรอ
ขอในจิตในใจก็ขอให้สอบผ่าน บี สอง
อ๋อ โอ้พระเจ้า
สอบผ่าน บี สอง เพียงครั้งแรก ครั้งแรกผ่านเลย
ต้องพูดภาษาเยอรมันอยู่วะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่
เออเดี๋ยวเขาฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง เอามันคือจุดไม่ติด
โอ้ยภาษาหลักนะง่ายง่ายขึ้น
เออ
อ๋อ
ง่ายขึ้นแล้วก็เอา
Bitte Bitte B zwei Prüfung ablegen
<laughs>
อ๋ออย่าดับที่ล่ะ แล้วก็วางนะครับทุกคน
แล้วมันลมแรงด้วยนะเอารีบวาง พอวางเข้าไปปุ๊บมา
อ๋อเป็นช่องให้วางนะครับ
เออมีช่องให้วางเรียบร้อย เฮ้
อาเมนเราลืมอาเมน
อาเมนอาเมนอาเมน เพียงแล้วไม่เพียงเหรอ
อาเมน
แล้วเพียง
เพียง
พี่บอกต้องอาเมน
มันก็หลังจากนี้
เขามีน้ำด้วยนะเมื่อกี้ก็เอาน้ำตรงนี้จับนะคะ
แมนแมนเวลาจะไปก็ต้อง
อ๋อ
ใส่ เอาแตะนิด
มันหนาว
ต้องทาหัวเหรอ
นึงเอาแตะนิดนึงก็เอาเฮ็ดจั่งซี้เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเพิ่นเชื่อ
น้ำศักดิ์สิทธิ์
อ๋อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เป็นน้ำจากพระเยซู
เย็นไหมคะ
ที่ให้พร
เย็น
ไหนไหน
ขอพรเพิ่น
เอ้า
น้ำอย่างเย็น
มามันก็ต้องเย็นตัว
กะกะแตะหลายโพด เขาแตะแค่นี้เอง
<laughs> น้ำนี่กินได้อยู่ครับ
อ่า
น้ำกินได้
<laughs>
กินได้ทั้งหมดเปิดกระท้อง
น่าจะขี้มือหลายคนแล้ว <laughs> ตอนนี้เราก็เดินดูสเตฟานผัดกันนะครับ เพราะว่าเราออกจาก Stephansdom แล้วนะฮะ อ่า ออกจาก Stephansdom ก็เดี๋ยวเราจะเดินช้อปปิ้งท่องเที่ยวดูนะฮะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศของ Stephansplatz ดูฮะว่าเป็นยังไงนะ คือวันเสาร์นี่คนเยอะมากๆเลยฮะ ดูมี แล้วก็มีทำไมมีมีมีแพนด้าด้วย มีแพนด้ามาทำอะไรอะ
มีทุกวัน
มาทำอะไร โฆษณาอะไร
ที่ที่ที่มันมีอันนั้นน่ะ
มีแพนด้า
นี่เหรอ
มีแพนด้ามาทำอะไรอ่ะ
ไหนมีแพนด้า
นี่ นั่นไงมีแพนด้า
ไหน
นั่นเด
อ๋อมีหมีแพนด้าด้วยเหรอ
มีแพนด้า
ที่ที่มันมีที่มันมีอันแห้งแห้งแบบงาม
เออ พี่เหรอปะ
มีกุชชี่ชแนลไอ
ยังไม่ได้เดินตรงนี้ก็สวยนะเนี่ยแค่ถ่ายตรงนี้ไปก็สวยแล้วอ่ะ
อืมตรงนี้ก็สวย
ดูแบบ ยุโรปยุโรป
ยุโรปยุโรปนะครับ
ดูแบบยุโรปยุโรปอ่ะทุกคน
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพาชม Stephansdom นะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ เดี๋ยวจะลอง เดี๋ยวตอนหน้าเดี๋ยวลองพาเดินเล่นเวียนนานะครับ ว่ามีอะไรอย่างอื่นอีกไหมนะ เพราะว่าเรามาอยู่นาน เจอกันครับผม